ติธรรมทุกคนนะ พุทธสอนพันธวงศ์มาจาก นครหลวงเวียงจันทน์ ค่ะขอขอบใจเมสิริ ที่เป็นสะพานบุญ ให้ข้าพเจ้าได้มายืนอยู่จุดนี้ ค่ะขอขอบใจพ่อกับแม่ ที่ให้หนทางแสงสว่างกับคน ที่บ่รู้จักว่าคำว่า ปลื้ม ว่าบ่ออกว่าได้อย่างแน่เนาะการปฏิบัติธรรมได้รู้จักว่าความดี บุญบาป บ่เคยได้ได้มีความสุข ในอ้อมกอด ของพ่อกับแม่ บ่เคยได้อยู่กับพ่อแม่ แบกความทุกข์ใจมาตลอด และมาระบายอยู่นี่ แล้วก็ความทุกข์ออกจาก หลังจากที่ตกนรกทั้งเป็นเนาะ มาทั้งชีวิต มาจุดจุดนี้ก็พอได้เอาออกจากนรก แล้วก็เปลี่ยนชีวิตให้เอาใหม่ หลังจากนั้นเนาะมานั่งสมาธิอีกรอบ อยากให้ก็ให้บ่ออกมีความสุข บ่ฮู้ว่าความสุขมันแม่นหยังหั้นนะบ่เคยได้รับ เคยอธิษฐานว่าความสุขมันแม่นหยัง บ่เคยได้กอดพ่อกอดแม่ แต่มานั่งสมาธิแล้วรู้จักว่าความสุขมันเป็นแบบนี้นี่เอง มีแสงมีแสงความสว่างอ้อมตัวเฮาเนาะ เป็นแสงสีเขียวผสมกับสีทอง แต่บ่ฮู้ว่ามันมันแม่นหยังแต่รู้สึกว่าความสุขแล้วก็เบาตัวแล้วคือลอยไปลอยมาเนาะ เหมือนกับว่ามันมัน มันให้เราอยู่ในความอ่อนซ้อน อยู่กับ ตัวเราเองแบบว่าบ่ได้แบ่งแล้วบ่มีหยังนะ แต่ว่าธรรมะก็คือรู้จักว่าคำว่าธรรมะ แต่บ่ฮู้ว่าธรรมะนี้ มันสอนให้มันสอนให้เรานี่ แนวใดเนาะได้ยินแต่พ่อตู้แม่ตู้ว่าว่าธรรมะนี่เป็นบุญกุศลในชาติหน้า แต่ว่าบ่เคยรู้เลยว่าชาตินี้ ก็จะได้รับ บุญกุศลที่เราได้ทำมานะแต่มาเห็นว่าตกนรก หลังจากตกนรกแล้วยังขึ้นมาบุญจากสวรรค์ในในเมืองคนของเราก็มีสวรรค์และนรก ขอบใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ที่เฮ็ดให้ข้าพเจ้าได้มีความรู้สึกว่า ได้รับความสุขความอบอุ่นจากญาติธรรม แล้วก็มีคำว่าพ่อกับแม่ให้เอิ้นบ่เคยได้เอิ้นพ่อแม่ของตัวเอง บ่เคยได้อยู่นำพ่อแม่ มีครอบครัวก็บ่มีความสุข แล้วก็มามีครอบครัวใหม่อยู่นี่ก็ขอบใจพอเนาะ ได้ทั้งความสุขได้ทั้งอ่า เวียกเหตุหนังทำใน บี เอส ก็เป็นหน้าที่ของเฮาก็คือเวียกเดียวนี้บ่มีหยังแล้วเนาะ หลายๆคนก็คือสิอิจฉาพูดแต่ยิ่งเดียวคือได้ได้แต่งงานอยู่หน้าหอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคืออยู่นี่ก็คือบ่มีไผได้เนาะ ขอบใจความสุขสวรรค์ที่มีจริงก็คือให้ แม้แต่บ่ได้จัดงานหยังก็ใหญ่โตก็ตามแต่เฮายังมี พยานตั้งหลาย เกือบเป็นร้อยเนาะ เป็นพยานให้ความหักความสุขความอบอุ่นจากสวรรค์มาแล้วเฮายังได้มีสิ่งที่ดีกับเฮาเนาะ ขอขอบใจแล้วก็นับแต่ ออกจากนี้ไปเป้าหมายของพุทธจะนำคนที่ยังบ่ฮู้นั่นเข้ามาสถานธรรมแห่งนี้ ให้หลายที่สุด พุทธเองสิขอเป็น แบบอย่างให้คนที่ยังบ่ฮู้เป็นสะพานบุญให้หลายๆร้อยชีวิตยังอยู่ฝั่งลาวเข้ามาสถานธรรมแห่งนี้ บ่ว่ายามใดสิมีการที่จัดงานจัดคอร์สเนาะ พุทธเองก็นำคนมา ให้ฮอดปูเตเป็นเป็นความหวังที่อยากมาตั้งแต่แรกเจอหน้าพ่อวันแรกก็ขอเป็นลูกพ่อ เขาเป็นคนที่มีกรรม อยากอยากสำละกรรมก็ได้สำละ ชีวิตของเราบ่มีอย่างหลายขอให้มีความสุขในปัจจุบัน เรื่องสิ่งของเข้าไปในสวรรค์ก็บ่ได้ไปไปอยู่ไสก็บ่ได้ไปนำเนาะ ขอฝากทุกคน ขอเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นพี่กัน แบบนี้ตลอดไป ขอให้พวกเราเป็นลูกของพ่อตลอดไปแล้วก็มีความหัก สำเร็จใน บี ไอ เอส และก็นำทางธรรมะ เข้าไปสู่กับคนที่ยังบ่ฮู้เนาะ ขอขอบใจ